มาแล้วค่ะคุณผู้ชมบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินอย่างต่อเนื่องบัตรคนจนรายเก่าทั่วประเทศยังคงใช้สิทธิ์ได้จนถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะจนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศในส่วนของการใช้สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะคุณผู้ชมทั้งรายเก่ารายใหม่ฟังทางนี้การลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ประกาศสถานที่การลงทะเบียนออกมาแล้วเป็นที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็การลงทะเบียนแบ่งออกเป็น2กรณีซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องเป็นกลุ่มไหนผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยหรือไม่หากลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ไม่เป็นค่ะวันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ Esan Zap ยังคงเกาะติดในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานคลังจังหวัดลำพูนในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกมาประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการลงทะเบียนสถานที่ในการลงทะเบียนแล้วก็การลงทะเบียนแบ่งออกเป็น2กรณีดังนี้ค่ะ ในส่วนของโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 หน่วยที่รับลงทะเบียนก็จะมีสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศธนาคารออมสินทุกพื้นที่สาขาทั่วประเทศนะคะธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศและก็ที่สำคัญค่ะที่ว่าการอำเภอในจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยจะมีการส่งเจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเตรียมลงพื้นที่ไปสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มี2วิธีด้วยกันผ่านทางเว็บไซต์ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมในการลงทะเบียนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่รุ่นใหม่ที่มีแบบสมาร์ทการ์ดมีแถบชิปสีทองนะคะคุณผู้ชมให้รีบไปทำใหม่เลยค่ะเพราะว่าจะต้องใช้บัตรประชาชนตัวนี้แบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นในการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์โดยผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะที่ไม่มีครอบครัวอยู่ในสถานะโสดสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยโดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบกับหน่วยงานที่ลงทะเบียนหรือว่าหน่วยงานที่รับลงทะเบียนที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแบบมีครอบครัวนะคะหมายถึงว่าผู้ที่จดทะเบียนสมรสหรือผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่ในสถานะเป็นบิดาเป็นมารดาเป็นพ่อเป็นแม่ของบุตรโดยกำเนิดนะคะ ให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็ยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนพร้อมกับเอกสารหลักฐานตามหน่วยงานที่รับลงทะเบียนที่กำหนดไว้ให้ค่ะ ตามที่ได้แจ้งให้ทราบนะคะ ก็มีธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย มีสำนักงานคลังจังหวัดทุกประเทศ แล้วก็ธนาคารออมสินนะคะ หรือว่าในส่วนของการส่งเอกสารในหน่วยงานต่างๆ ที่เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากใครจะลงทะเบียนกรณีโสดผ่านทางเว็บไซต์ บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำคัญที่สุดถ้ายังไม่มีให้รีบไปทำค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ